หนูน้อยทรงตัวก่อรั้วใกล้ใกล้
ใจเย็นจะยังไม่จบประโยค
ค่อยเป็นค่อยไปยืนได้มั่นคง
<laughs> อ่ะให้ลูกอ่านบ้างได้ไหม อ่านคนเดียว
หนูน้อยทำได้
มาให้ลูกอ่านได้ไหม
เดินไปข้างหน้า
เอ้ยเหรอ
เริ่มต้นก้าวขา ซ้ายขวามั่นใจ
โอ้โหอ่ะนี่ให้ลูกอ่านให้ ลูกอ่านบ้างได้ไหม
หนูน้อยเล่น
เอ็นคน
บอล กระดอนไปไกล จึงรีบวิ่งไวตามไปเก็บ
บ้า
บอล
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าพี่เนียนใช่ไหมพี่สองขวบเป็นพี่เนียนใช่ไหมลูกอ้าปากงับงับตามเขาได้เปล่า
หนูน้อยปีนป่ายไต่ทีละขั้น
กัน
ใช้มือช่วยยันดันขึ้นบันได
โอ้โห
หนูน้อยเลิงล่าหน้าตาแจ่มใสเล่นขี่ม้ามาโยกไปโยกมา
เก่งจังเลย ดูดนมหน่อยได้ไหมเหลือนิดเดียวเอง นิดเดียวได้ไหมลูก มันเก่งได้ไหมเร็ว โอ้โหเก่งจังเลย
ใช่
งม
นม
อือหือ
อันนั้นกินแตงโม แตงโมมั้ง หนูน้อยใช้มือถือส้อมคันโตจิ้มกินแตงโมโอ้อร่อย
ลอย จัง
จัง หนูน้อยดื่มน้ำเย็นฉ่ำชื่นใจช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดี ใหญ่
อ่ะดูดนมด้วยลูก
ว่ายน้ำด้วย
ไหนคนเก่งดูดนมด้วยค่ะ
กัน
ไหนนมเหลือเยอะไหม
หนูน้อยทำตาม ตบมือ3 ที
ตบยังไงสามที
น่าสนุกดีมีเสียงออกมา
ตบมือไงสามทีคะ ตบยังไงสามทีตบมือยังไงลูกเอ๊ะร้องจ้ามเอ้ยอันดูดนมนิดเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วลูก นิดเดียวค่ะคนเก่งโอ้โห โอ้โหเก่งจังเลย
หนูน้อยหยิบจับขยับละ
อยู
อะไรมันนิ้วแม่อะไร
่ อยู่ อยู่
แม่แตงกิ้วอะไรตอนนี้
อยู่
ยิ้ม
ค่ะ แล้วก็
อะไร
เอาลูกอ่านบ้างได้ไหมลูกอ่านบ้างได้ไหม
แล้วก็
ลูกอ่านบ้างได้ไหมล่ะ
ไปเอายีราฟเพื่อนรักมาปะ
ปะ
อ่านหนังสือยีราฟเพื่อนรักมาก่อนแล้ว
ปะ
ไม่ใช
ไม่ใช่เล่ม่นี้ เล่มนี้มันคำศัพท์ ที่ยีราฟเพื่อนรักยังรู้เลย
ไม่ใช
ไม่ใช่แสดง่ว่ามันหล่นแต่อันเล็กใช่ไหม
อ่านั้นลุกขึ้นมา
น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าเก็บหมดได้ยัง
ขึ้นมาหาข้างบนลูก
เก็บหมดมาน่าจะอยู่ข้างบนถ้างั้นอะ
หมดยัง หมดยัง ลูกต้องมาปีนเอาตรงที่นอนน่ะลูกลูกไปดึงตรงนั้นมันดึงไม่ออก น่ะต้องมาปีนเอาตรงนี้ค่ะปีนมาเลยค่ะ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาอึบอึบ
ไม่ไหวหรอก
อึบ อ่ะไปหยิบเอาตรงนู้น ไม่เหยียบหนังสือนะลูกไม่เหยียบหนังสือนะไม่เหยียบหนังสือ
เอาติตี้เป็นเหามาหยิบติตี้เป็นเหามา
จะได้ไหมที่ตีเป็นเหาน่ะ
ได้แล้ว
ไม่ใช
อันนี้ไม่ใช่
่ จำโยนใส่แม่ได้ไงเล่มไหนหยิบมาติตี้เป็นเหาอันไหน
เดียวเหรอลูก อืม มาอ่านให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม ได้ไหมคะ ไหนที่ตีเป็นเหาอ่านยังไงลูกไหนอ่านยังไงอ่านออกเสียงสิ ไหนที่ตีเป็นเหาทำยังไง ไหนที่ตีเป็นเหาอ่านให้ฟังหน่อย
เจ้า จ้ะ
ว่าไงจ๊ะ
โอ วา
อ๋อหนังสือเขาเอาไว้อ่านลูกเขาไม่ได้เอาไว้โทร
วาโบ วาโบจ้ะแม่จ๋า แม่จ๋าอุ้มมาอี
ขึ้นมาไหม พี่ปิดไฟแล้วนะ จะปิดไฟแล้วนะถ้าลูกไม่ขึ้นอ่ะลูกนั่งอยู่คนเดียวนะ ลูกนั่งอยู่คน
แม่จ๋าอุ้ม
ก็ขึ้นมาสิขึ้นมา
แม่จ๋าอุ้ม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ
แม่จ๋าอุ้ม
ขึ้นมาเร็วๆ
แม่จ๋าอุ้ม แม่จ๋าอุ้ม